สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่สำนักสืบลับ ในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด คดีที่ทางตำรวจเกาหลีระบุว่าเป็นการจบชีวิตตัวเอง เบื้องหลังกลับมีปมปัญหามากมาย จนทำให้หลายคนรู้สึกไม่พอใจ ทำไมสภาพจิตใจของชายวัยกลางคนอายุ สี่สิบห้า ปี จึงเปราะบางขนาดนี้ได้ เมื่อมีรายละเอียดที่น่าสงสัยเปิดเผยออกมา ก็ดูเหมือนจะพบสาเหตุที่แท้จริง และพบตัวบุคคลที่สำคัญที่สุดผู้นั้นแล้ว เราขอย้อนเวลากลับไปในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนหนึ่งทุ่มของวันที่ สาม มีนาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตำรวจเมืองชองจูได้รับโทรศัพท์แจ้งเหตุ ผู้แจ้งเหตุเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง เขาบอกว่าอพาร์ตเมนต์ที่ตนปล่อยเช่า มีกลิ่นเหม็นโชยออกมาเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้ว แล้วผู้ที่เช่าห้องพักนี้ก็ไม่ได้จ่ายค่าเช่ามานานแล้ว แล้วก็ติดต่อไม่ได้ด้วย เขารู้สึกผิดปกติจึงอยากให้ตำรวจมาตรวจสอบ เพียงไม่นานตำรวจก็มาถึงที่เกิดเหตุ หลังจากเปิดประตูห้องก็พบร่างไร้วิญญาณร่างหนึ่งที่ยากจะแยกแยะได้ จากนั้นทีมสืบสวนก็สวมชุดป้องกันและดำเนินการสำรวจที่เกิดเหตุ คาดการณ์ว่าเสียชีวิตเมื่อสี่เดือนก่อน ผลการตรวจสอบระบุว่าจบชีวิตตัวเอง ผู้เสียชีวิตเป็นชายวัยกลางคน เจ้าของห้องบอกว่าเขาชื่อชเวจางฮุน อายุ สี่สิบห้า ปี เป็นลูกชายคนโตของครอบครัว แต่ยังไม่ได้แต่งงาน พ่อเสียชีวิตไปตั้งแต่เขาอายุยังน้อย ในครอบครัวมีเพียงแม่ น้องชายและน้องสาว และแม่ก็เสียชีวิตไปเมื่อหนึ่งปีก่อน เคยเป็นผู้บริหารซุปเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ มีรายได้ต่อปีสูงถึง แปดสิบ ล้านวอน หรือประมาณ สองจุดสองห้า ล้านบาท เขาเป็นพนักงานที่เก่ง มีนิสัยร่าเริง มองโลกในแง่ดี เข้ากับญาติและเพื่อนร่วมงานได้ดี แล้วก็ไม่ใช่คนที่เปราะบางมากขนาดนั้น การทำเช่นนี้ดูไม่เหมือนนิสัยของเขาเลย ครอบครัวตั้งข้อสงสัยมากมายเกี่ยวกับการเสียชีวิตของเขา ทุกคนต่างคิดว่านี่เป็นคดีการทำร้าย ประเด็นแรกคือ เขามีรายได้ต่อปีเยอะมาก ตอนแรกเช่าบ้านหลังใหญ่อาศัยอยู่ แต่เมื่อปีที่แล้วจู่ๆก็ลาออก โดยไม่ได้บอกใคร จากนั้นก็ย้ายมาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์เล็กๆแห่งนี้ เรื่องนี้ต้องมีอะไรซ่อนเร้นอยู่แน่นอน ตั้งแต่วันที่ หก พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบ ก็ไม่มีใครติดต่อจางฮุนได้เลย ในวันนั้นมีประวัติการใช้จ่ายบัตรธนาคาร แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีการใช้จ่ายอีก ตอน หกโมงเย็นของวันนั้นเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาใช้โทรศัพท์ หลังจากนั้นโทรศัพท์ก็ไม่มีคนรับสาย ข้อความก็ขึ้นว่ายังไม่ได้อ่าน จนกระทั่งผ่านไปสามวัน ตอนประมาณสามทุ่มครึ่งของวันที่ เก้า พฤศจิกายน โทรศัพท์ก็ดับไปเอง เนื่องจากแบตหมด จนขาดการติดต่ออย่างสิ้นเชิง ด้วยเหตุนี้จึงคาดคะเนว่าเสียชีวิตหลังจาก หกโมงเย็นของวันที่ หก พฤศจิกายน ในช่วงระหว่างสี่เดือนนี้ เหตุการณ์แวดล้อมรอบตัวเชจังฮุนดูผิดปกติมาก หลังจากตำรวจระบุว่าจบชีวิตตัวเองแล้ว ก็ไม่ได้สอบสวนอะไรเพิ่มเติม และไม่ได้ให้คำอธิบายใดๆอีก รายละเอียดที่จะกล่าวถึงทั้งหมดนี้เป็นผลมาจากการติดตามของสื่อและญาติ ข้อสงสัยแรกคือ รถยนต์นำเข้าที่มีมูลค่าไม่ธรรมดา มีรถยนต์หรูนำเข้าคันหนึ่งที่อยู่ภายใต้ชื่อของจางฮุน เรื่องนี้ทำให้ครอบครัวแปลกใจมาก ในภาพจำของทุกคน รถคันที่เขาขับเป็นรถมือสอง ที่มีอายุการใช้งาน สิบ ปี แล้วเขาก็เป็นคนที่สนับสนุนแบรนด์เกาหลี ไม่มีทางซื้อรถนำเข้า ก่อนหน้านี้ยังเคยมีคนบอกเขาว่า ขับรถรุ่นที่ดีหน่อยก็ได้ แต่จางฮุนก็บอกว่าไม่จำเป็น เป้าหมายแรกของการหาเงินก็คือซื้อบ้านเพื่อรับแม่มาอยู่ด้วยกัน แต่รถนำเข้าคันนี้กลับอยู่ภายใต้ชื่อของจางฮุน โดยที่คนรอบตัวไม่มีใครรู้ และไม่เคยเห็นเขาขับเลยด้วยซ้ำ ข้อสงสัยที่สองคือ การสร้างสถานการณ์ว่ายังมีชีวิตอยู่ ตรงโถงชั้นหนึ่งในอพาร์ตเมนต์ของจางฮุน มีตู้จดหมายส่วนกลางอยู่ แต่ละห้องจะมีตู้จดหมายที่ระบุเลขห้องไว้ มีเพื่อนบ้านเล่าว่ามีช่วงหนึ่งที่ตู้จดหมายของจางฮุน มีจดหมายกองอยู่เยอะมาก ผู้เช่าคนอื่นมักจะเคลียร์ตู้อยู่เรื่อยๆ แต่ตู้ของเขาก็ถูกยัดจดหมายจนเต็ม และเป็นเช่นนี้ตลอดตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ ถึงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่มีวันหนึ่ง จู่ๆจดหมายเหล่านี้ก็หายไป จากนั้นก็มีจดหมายมาส่งอีก แล้วก็หายไปอีก นั่นก็หมายความว่ามีคนมาคอยจัดการอยู่ตลอด เรื่องนี้น่าแปลกใจมาก เพราะตอนนั้นจางฮุนเสียชีวิตไปแล้ว ไม่มีทางมาเก็บจดหมายเองได้ ต้องเป็นคนอื่นแน่นอน แล้วทำไมบุคคลนี้จะต้องเอาจดหมายของเขาไปด้วยล่ะ ญาติของจางฮุนอยากลองตรวจสอบการใช้ไฟของห้องพักในช่วงนั้น ปรากฏว่าไม่มีการค้างชำระค่าไฟ แล้วยังมีการจ่ายค่าไฟด้วย จากประวัติของบริษัทไฟฟ้าแสดงให้เห็นว่า ในวันที่ สิบห้า มกราคม มีคนจ่ายค่าไฟทีเดียว สี่ เดือน แต่ใครเป็นคนจ่ายค่าไฟ แล้วมีจุดประสงค์อะไร หรือต้องการสร้างสถานการณ์ว่าจางฮุนยังมีชีวิตอยู่ เรื่องนี้จึงยิ่งทำให้รู้สึกน่ากลัว ดูเหมือนข้อสรุปก่อนหน้านี้จะไม่แน่ชัดเสียแล้ว หากมองว่านี่เป็นคดีทำร้ายผู้อื่น ถึงแม้บุคคลนี้จะไม่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของเขา แต่ก็แสดงว่าเขาต้องการปกปิดความจริงนี้ เพราะการตรวจสอบร่างหลังจากที่เสียชีวิตไปหลายเดือน จะทำให้คาดคะเนสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดได้ยากมาก ซึ่งก็จะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าอาชญากรรมที่สมบูรณ์แบบ ข้อสงสัยที่สามคือหญิงสาวลึกลับ เหตุการณ์แวดล้อมยังมีอีกหลายจุดที่น่าสงสัย ในวันที่พบร่างของเขาก็พบเบาะแสจากภาพในกล้องวงจรปิดเช่นกัน ตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบที่เกิดเหตุ มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาอยู่หน้าตู้จดหมายและหยิบจดหมายไปจนหมด ซึ่งก็คือจดหมายของจางฮุน แล้วในตอนนั้นเจ้าของห้องที่เป็นคนแจ้งตำรวจก็เห็นภาพนี้ตรงชั้นล่างเช่นกัน เจ้าของห้องถามเธอว่าทำไมคุณถึงหยิบของคนอื่นไป อีกฝ่ายตอบว่ามีคนฝากให้เธอมาหยิบ ใครให้คุณมาหยิบ เธอบอกว่าไม่รู้ จากนั้นก็รีบจากไป ตอนนั้นตำรวจก็อยู่ในที่เกิดเหตุเช่นกัน แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร ผู้หญิงที่มาหยิบจดหมายเกี่ยวข้องอะไรกับการเสียชีวิตของจางฮุน ต่อมาสื่อได้นำภาพไปสอบถามคนที่อาศัยอยู่แถวนั้น เพื่อตรวจสอบตัวตนของผู้หญิงที่มาหยิบจดหมายไป แล้วก็มีคนยืนยันว่า เธอแซ่ชอง แล้วก็ไม่ได้ติดต่อกับครอบครัวนานแล้ว จากคำบอกเล่าของลูกสาวของนางชอง แม่ของเธอเป็นคนคลั่งศาสนา นับถือมูดังหรือหมอผีสาวคนหนึ่งของลัทธิเชมัน และบูชาเธอราวกับเป็นเทพเจ้ามาตลอด ซึ่งมูดังแซ่อิมผู้นี้ก็คือบุคคลต้องสงสัยที่ครอบครัวของจางฮุนสงสัยมาตลอด มูดังอิมคบหากับจางฮุนแบบคนรักมาเกือบหนึ่งปีแล้ว เกาหลีเป็นประเทศที่มีคนนับถือศาสนาคริสต์มากที่สุดในเอเชีย ขณะเดียวกันก็เป็นประเทศที่ยังมีลัทธิเชมันหลงเหลืออยู่ และมีหมอผีลัทธิเชมันมากที่สุดเช่นกัน เป็นลัทธิที่ผสมผสานปัจจัยพื้นเมืองของเกาหลีเอาไว้มากมาย ลัทธิเชมันจึงแทรกซึมเข้าไปอยู่ในค่านิยมและการใช้ชีวิตของคนเกาหลีโดยตรง เช่นทุกครั้งที่ใกล้จะถึงการเลือกตั้งใหญ่ในเกาหลี นักการเมืองต่างก็ไปดูดวงกับหมอผีลัทธิเชมัน ส่วนชาวบ้านก็ชอบไปดูดวงกับลัทธิเชมัน ทั้งเรื่องอนาคต การแต่งงาน และการรักษาโรค ซึ่งเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับหมอผีทั้งหลายในสังคมปัจจุบัน หมอผีเชมันส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิง หมอผีจะดูความต้องการของผู้ศรัทธา แล้วใช้พลังอำนาจของเทพที่คุ้มครองอยู่มาทำพิธีกรรมโดยผสมผสานกับเสียงเพลงและการเต้นรำ วัฒนธรรมรูปแบบนี้ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นในเกาหลี ในสายตาของคนรุ่นก่อน หมอผีเชมันเป็นเหมือนกับเทพเจ้า และจางฮุนในวัย สี่สิบห้า ปีก็คิดแบบนั้นเช่นกัน แม่ของเขาเสียชีวิตในปี สองพันสิบเก้า เขาขอให้มูดังอิม ซึ่งเป็นคนในพื้นที่ช่วยทำพิธีกรรมให้แก่แม่ผู้ล่วงลับไปแล้ว ทั้งสองคนจึงได้รู้จักกัน เขาเป็นผู้จัดการของซูเปอร์มาร์เก็ต และมูดังอิมก็มักจะไปซื้อของที่นั่น ถึงแม้มูดังอิมจะอายุ ห้าสิบ กว่าปีแล้ว แต่หลังจากทำความรู้จักกันมากขึ้น พวกเขาก็คบกันแบบคนรัก แต่ในช่วงที่จางฮุนขาดการติดต่อไป พฤติกรรมของคนรักที่เป็นมูดังผู้นี้ก็น่าสงสัยมาก รถนำเข้าของจางหุนซื้อแบบผ่อนในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบ บริษัทไฟแนนซ์บอกว่าจางหุนไม่ได้ชำระหนี้ตามกำหนดและยังขาดการติดต่อด้วย จากนั้นก็อาศัยข้อมูลของรถติดต่อไปเจอผู้ขับขี่ตัวจริง ซึ่งก็คือมูดังอิม เธอบอกกับบริษัทไฟแนนซ์ว่าจางหุนเข้าโรงพยาบาลที่โซลชั่วคราว เธอสามารถชำระหนี้แทนเขาได้ แต่เรื่องอื่นๆ เธอไม่รู้อะไรเลย เจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่ไม่ได้รับค่าเช่าก็ติดต่อผู้เช่าไม่ได้ จึงไปถามจากนายหน้า ปรากฏว่าก็ได้เจอกับมูดังอิมเช่นกัน มูดังอิมบอกเจ้าของอพาร์ตเมนต์ว่าจางฮุนไปเกาะเชจู น่าจะต้องรออีกสักพักถึงจะติดต่อได้ ปรากฏว่าจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ของปีต่อมา เธอก็ยังคงบอกว่าจางฮุนยังไม่กลับมาจากเกาะเชจู ทำให้เจ้าของอพาร์ตเมนต์คิดว่าจางฮุนยังต้องการเช่าห้องต่อ ดังนั้นไม่ว่าจะด้วยสถานการณ์ใด เธอจึงไม่สามารถเข้าไปในห้องโดยพลการ เวลาเสียชีวิตที่คาดคะเนไว้คือ เดือนพฤศจิกายนของปีก่อน มูดังอิมบอกกับบริษัทไฟแนนซ์ว่าเขาอยู่ที่กรุงโซล และบอกเจ้าของอพาร์ตเมนต์ว่าเขาอยู่ที่เกาะเชจู จนมาถึงคืนวันที่ สาม มีนาคม ที่ตำรวจเข้าไปในอพาร์ตเมนต์และพบร่างของแฟนหนุ่ม แล้วเธอมีท่าทีอย่างไรล่ะ คืนวันที่ สาม มีนาคม มูดังอิมพาลูกศิษย์จำนวนหนึ่งไปพูดคุยกันที่บ้านของเธอ จู่ๆก็ได้รับโทรศัพท์สายหนึ่ง ซึ่งก็คือสายจากตำรวจ หลังจากวางสาย เธอก็เริ่มกระสับกระส่าย จากบ้านของเธอไปถึงอพาร์ตเมนต์ใช้เวลาเดินเพียงไม่กี่นาที แต่เธอก็ไม่ได้รีบไปยังที่เกิดเหตุ แต่กลับส่งนางชองลูกศิษย์ของตนไปเคลียร์ตู้จดหมายในที่เกิดเหตุ เรื่องนี้ยิ่งทำให้น่าสงสัยมากขึ้น ภายหลังเธอบอกกับตำรวจว่า เนื่องจากในตู้จดหมายมีบิลชำระหนี้ของรถยนต์นำเข้า หากไม่ได้จ่ายตามกำหนด รถก็จะถูกยึด เธอจึงให้คนไปหยิบมา แต่ตอนนั้นแฟนหนุ่มก็เสียชีวิตไปแล้ว หากเปรียบเทียบกันแล้ว เรื่องการชำระหนี้รถก็แทบไม่สำคัญเลย แล้วเธอเองก็รู้จักอพาร์ตเมนต์ของจางฮุน แต่ในช่วงสี่เดือนนั้น เธอกลับไม่ได้ติดต่ออีกฝ่าย และไม่ได้บอกครอบครัวของเขาด้วย แล้วยังพูดโกหกมาตลอด สร้างสถานการณ์ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ เธอทำไปเพื่ออะไรกัน ในโทรศัพท์ของจางฮุนมีประวัติสนทนาจำนวนมากที่คุยกับมูดังอิม ตอนที่เริ่มคบกัน พวกเขาก็เหมือนกับคู่รักทั่วไป จางฮุนยังบอกกับญาติๆและเพื่อนว่ากำลังคบหากับมูดังอิมอย่างจริงจัง โดยอีกฝ่ายตั้งครรภ์ลูกของตนแล้ว พวกเขาวางแผนว่าหลังจากคลอดลูกจะตั้งชื่อลูกว่าชเวดงฮุน เขาจึงตั้งชื่อของมูดังอิมว่าแม่ของดงฮุน ดูจากบทสนทนาแล้ว เหมือนทั้งคู่เป็นสามีภรรยากันจริงๆ มูดังอิมยังส่งภาพอัลตราซาวด์ให้เขาดูด้วย และด้วยเหตุนี้เธอก็เริ่มใช้เหตุผลนี้บอกให้จางฮุนโอนเงินให้ เช่น บอกว่ามีลูกแล้วต้องเตรียมของใช้ทารกไว้ล่วงหน้า แต่มูดังอิมกลับไปซื้อของเพียงลำพัง จากนั้นก็ไปอัลตราซาวด์เอง แล้วก็ให้เขาโอนเงินเข้าบัญชีของเธอ สำหรับค่าใช้จ่ายเหล่านี้ แต่ละครั้งที่โอนล้วนเป็นหลักสิบล้าน หลังจากนั้นยังให้จางฮุนซื้อรถนำเข้าให้เธอหนึ่งคันด้วย ในบทสนทนาของทั้งสองคน จางฮุนดูเหมือนจะเต็มใจจ่ายให้อีกฝ่าย ช่วงเวลา เก้า เดือนที่คบหากัน เงินเก็บที่จางฮุนสะสมมา สิบ ปี จำนวน ห้าร้อย ล้านวอน หรือประมาณ สิบสี่ ล้านบาท ก็ถูกผลาญไปจนหมด บริษัทแม่ของซูเปอร์มาร์เก็ตที่เขาทำงาน มีแผนการเกษียณก่อนกำหนด คนที่ทำงานมาครบ ห้า ปี สามารถขอเกษียณได้ โดยทางบริษัทจะจ่ายเงินเดือนจำนวน สาม ปีให้ภายในครั้งเดียว จางฮุนจึงเลือกที่จะขอเกษียณก่อนกำหนด เพื่อให้มีเงินใช้ต่อไป เขานำเงินเกษียณจำนวน สองร้อยสี่สิบ ล้านวอน หรือประมาณ หกจุดเจ็ด ล้านบาท แบ่งโอนให้มูดังอิมไปหลายครั้ง หลังจากไม่มีรายได้ที่มั่นคง เขาก็รับภาระค่าเช่าบ้านหลังก่อนหน้านี้ไม่ไหว จึงต้องย้ายไปอยู่อพาร์ตเมนต์เล็กๆ และยังตั้งใจหาห้องพักที่อยู่ใกล้กับบ้านของมูดังอิมด้วย แต่เขาไม่ได้บอกเรื่องเหล่านี้กับครอบครัวและเพื่อนฝูงเลย เมื่อจางฮุนไม่สามารถรับภาระหนี้สินอันมหาศาลที่อีกฝ่ายร้องขอได้ มูดังอิมก็เริ่มเย็นชากับจางฮุน ในช่วงนั้นเขาจึงเริ่มยืมเงินจากเพื่อน แต่หลังจากมีเงินแล้ว มูดังอิมก็ยังคงปอกลอกเขาไม่หยุด จนกระทั่งเขาไม่สามารถจ่ายค่าเช่าห้องเดือนละ สามแสน วอน หรือประมาณ แปดพันสี่ร้อย บาทได้ และคอยหลบหน้าเจ้าของอพาร์ตเมนต์ไปจนถึงขั้นที่ตัวเองกินไม่อิ่มท้อง บางทีทั้งหมดนี้อาจเป็นเพราะเขาคาดหวังถึงการแต่งงานที่ฝันไว้ และลูกที่อยู่ในท้องของแฟนสาว แต่ความจริงแล้วเด็กคนนี้ไม่ได้มีอยู่จริง มูดังอิมพูดโกหก เธอไม่ได้ตั้งครรภ์ ภาพและผลตรวจครรภ์ที่เธอส่งให้เขาดูล้วนเป็นของปลอม สื่อที่ติดตามเรื่องนี้ติดต่อไปหามูดังอิม
왜, 저 왜 찾으시는 건데요?
최장훈 씨 아이를 이제 임신하셨다고
안 했어요.
거짓말까지 하시면서 돈을
아, 이유는 없잖아요. 사람이 자기가 좋아서 돈을 준 건데.
마지막으로 그러면 연락이 닿으셨던 때가 언제세요?
십일월 달에요. 십일월 달에요. 연락이 갑자기 안 됐어요.
계좌이체로 일월 십오일에 전기세를 납부를 어떤 분이 해주셨더라고요. 그게 선...
선생님이세요? 해줬어요, 동생이.
아니 이상하잖아요. 사실 연락이 끊긴 남자친구인데 전기세를 굳이 내주실 이유는 없잖아요.
아니, 이유가 왜 없어요, 피디님. 아, 당연히요. 어디 가 있는 줄 알고. 내주면 안 되는 거예요? 경찰서 가서 알아보시라고요. 저도 제가 주우라고 한 것도 아니잖아요.
คำแก้ตัวของมูดังอิมสรุปได้เป็น สาม ข้อ ข้อแรกคือ เธอไม่ได้ตั้งครรภ์ ข้อ สอง ฝ่ายชายยินยอมให้เงินเอง และข้อ สาม ซึ่งสำคัญที่สุดก็คือ เธอไม่ได้ทำร้ายเขา ในช่วงที่มีพฤติกรรมแปลกๆนั้น เธอสามารถให้คำอธิบายได้หมด ถึงแม้จะไม่สมเหตุสมผลก็ตาม เธอสร้างความลำบากใจครั้งสุดท้ายให้กับจางฮุน แต่ผลลัพธ์ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเธอโดยตรง เมื่อตำรวจสอบสวนมาถึงขั้นนี้ ก็ไม่สามารถระบุได้ว่าเธอมีความผิด เงินที่มอบให้ก็เป็นความยินยอมของทั้งสองฝ่าย ทรัพย์สินที่สามารถยึดคืนมาได้ชั่วคราว ก็คือรถยนต์นำเข้าที่เป็นชื่อของจางฮุน ตอนที่แม่ของจางฮุนยังมีชีวิตอยู่ เธอมักจะบอกว่าความหวังสุดท้ายของเธอก็คือ ลูกชายตนจะได้แต่งงานโดยเร็ว ขอเพียงได้เห็นเขามีครอบครัวและทายาท ชีวิตนี้ก็จะไม่มีอะไรให้เสียดายแล้ว แต่สุดท้ายเธอก็จากไปพร้อมกับความหวังนั้น นี่จึงกลายเป็นปมภายในใจของจางฮุน ตอนที่มูดังอิมบอกว่าเธอตั้งครรภ์ จางฮุนจึงมีความคาดหวังอย่างมาก กับการสร้างครอบครัวของตัวเอง ในวันที่ หก พฤศจิกายน โทรศัพท์ของจางฮุนมีสายที่ไม่ได้รับ ยี่สิบแปด สาย ทั้งหมดล้วนโทรมาจากบริษัทไฟแนนซ์ ข้อความที่ส่งมาก็เป็นการทวงหนี้ แล้วในตอนนั้นเขาก็ไม่สามารถใช้หนี้ได้ คนที่เคยมีรายได้มั่นคง กลับร่วงหล่นลงมาถึงจุดนี้ภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งปี ตอนนั้นเขาคงแบกรับกับความกดดันทางจิตใจที่สูงมาก นี่คือข้อความที่เขาส่งให้มูดังอิมในวันสุดท้ายของชีวิต คืนนั้นหลังจากจางฮุนคุยกับมูดังอิมแล้ว เขาก็จากโลกนี้ไป มีโน้ตในโทรศัพท์เขียนไว้ว่า ไม่มีเหตุผลที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป ถึงแม้ครอบครัวของเขาจะพยายามเพียงใด และยังยื่นคำร้องต่อบลูเฮาส์ด้วย แต่หลายคนก็รู้ดีว่านี่คือบทสรุปที่ทำอะไรไม่ได้แล้ว ของใช้ในชีวิตประจำวันของจางฮุนไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความลำบากของเขา แต่ของเล่นและเสื้อผ้าทารกจำนวนหนึ่ง กลับทำให้คนขบคิดได้ว่า ชายวัยกลางคนที่น่าจะแต่งงานได้แล้ว เคยเห็นความหวังที่งดงามที่สุดในโลก แต่ทำไมกลับละทิ้งความหวังนั้น และเลือกกระโดดลงไปในเหวลึกที่มืดมิดที่สุด การควบคุมจิตใจคือการทำร้ายทางจิตใจ สติสัมปชัญญะและกระบวนการคิดทางสมอง สถานการณ์เช่นนี้โดยส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในเหตุการณ์ที่มีภูมิหลังทางศาสนา มันสามารถทำลายชีวิตคนคนหนึ่งได้ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม หากคุณกำลังทำในสิ่งที่ตัวเองไม่อยากทำ แต่กลับยอมทำตามคำโน้มน้าวของผู้อื่น เพื่อก่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าคุณค่า แล้วคุณก็ไม่กล้าบอกกับญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูง ถึงสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ นั่นก็บ่งชี้ว่าคุณต้องระวังตัวแล้ว จงระมัดระวังบุคคลที่เอาแต่ตั้งข้อเรียกร้องกับคุณ ดูว่าเขามีจุดประสงค์อะไร ตั้งใจควบคุมความคิดและการกระทำของคุณหรือเปล่า ไม่ว่าคุณจะคิดว่าตัวเองมีจิตใจแข็งแกร่งเพียงใด ก็ต้องคอยระมัดระวังอยู่เสมอ เรื่องราวของเราในวันนี้ก็จบลงแล้ว วันนี้ต้องขอลากันไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ สำนักสืบลับด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป